ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับ ขอให้มีความสุขกับการดูคลิปนะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในโปรแกรมที่ชื่อว่า Photoshop นะครับในเวอร์ชันของ CC 2019 นะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะครับ ก็คือการทำ double exposure นะครับ double exposure เป็นยังไงนะครับ ไปดูรูปภาพกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดูเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันยุ่งยากใช่ไหมครับ รู้สึกว่ามันทำแล้วมันยากใช่ไหมครับ ตามจริงแล้วผมมีเทคนิคง่ายๆมานะครับ ก็ไม่ยุ่งยากหรอกครับ ถ้าทำตามคลิปของผมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับก็คือ 1 ภาพคนนะครับ 2 ภาพธรรมชาตินะครับ ภาพคนนะครับขอให้เป็นภาพที่แบบมีอะไรที่เป็นสีดำเยอะหน่อยนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ แต่คนอย่าดำก็พอนะครับ
Oh no!
ภาพธรรมชาตินะครับ ขอให้เน้นสีขาวนะครับ เน้นสีขาวหรือสีที่เป็นสีสันแบบโดดเด่นโดดเด่นหน่อย จากนั้นนะครับ เมื่อเตรียมรูปภาพทั้งสองภาพเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเริ่มทำกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรานะครับมีแค่รูปคนนะครับ ไม่เอาภาพพื้นหลังนะครับ ถ้าใครตัดต่อภาพพื้นหลังไม่เป็นนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังของผมที่ผมทำไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่คลิปด้านล่างนะครับ ไปหัดทำนะครับสำหรับใครที่ตัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราทำแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่เครื่องมือ move นะครับ คลิก1ครั้งหรือกดตัว V ก็ได้ครับ ซึ่งตัว V นะครับมันจะเป็นคีย์ลัดนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกเมาส์นะครับ แช่ไว้นะครับ แล้วก็ดึงนะครับ ไปที่โปรเจกต์ที่เราไฟล์นิ้วขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเอารูปภาพของเรานะครับ ที่เราตัดเสร็จนะครับ มาทิ้งไว้ตรงกลางนะครับ ปล่อยอย่างนี้ครับ ปัง จากนั้นนะครับให้เรานะครับ วางตำแหน่งให้เรียบร้อยเบ็ดเสร็จให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อวางเสร็จแล้วนะครับ ให้เราไปรูปภาพของธรรมชาติ ให้เรานะครับ ดึงรูปภาพของธรรมชาตินะครับ ไปที่โปรเจกต์ของเราเหมือนเดิมครับ จากนั้นก็มาทิ้งไว้ที่กลางเฟรมเหมือนเดิมครับ ปัง จากนั้นนะครับ วิธีการย่อขยายรูปภาพนะครับ ให้เรากด Ctrl T นะครับ และดึงมุมนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครเห็นว่าภาพมันบังรูปภาพคนนะครับ ให้เราไปปรับตรง opacity ตรงนี้ครับ และขยับมานิดนึงครับ ตูดมันลงมาครับ ยับมันลงมาหน่อยนึงนะ เนาะ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ให้เรานะครับ ปรับตามความเหมาะสมเลยครับ ผมก็จะดึง เมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับ ให้เรานะครับ ปรับตูดมันขึ้นไปครับ ตรง opacity นะครับ ดึงมันขึ้นไปครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กด enter เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเอารูปภาพของธรรมชาตินี่แหละ เข้าไปอยู่ที่ตัวคนนะครับ วิธีการทำครับ เราไม่ต้องตัดแล้ว ผมไม่ผ่าตัดแล้วครับ เพราะว่าการตัดนะครับ มันยุ่งยากนะครับสำหรับมือใหม่ มันจะทำแล้วมันเบื่อ วิธีการทำนะครับ ให้เราไปคลิกตรงที่ layer 2ครับ จากนั้นคลิกขวา1ครั้งนะครับ เลือก create clipping mask ครับ เรียบร้อยครับ ในการประสานรูปภาพเข้ากับรูปของที่เราตัดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นนะครับ วิธีการปรับยังไงนะครับ ให้เห็นรูปคนนะครับ ซึ่งให้มันรวมกันอยู่นะครับ เนาะวิธีการทำนะครับ ให้คลิกที่รูปธรรมชาติ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ไปปรับตรง normal ตรงนี้ครับ ให้เลือกเป็นคำว่า screen นะครับ เสร็จแล้วครับในการทำภาพ double exposure นะครับง่ายๆ ไม่ได้ยากไม่ได้ผ่าตัดอะไรเลยครับ นอกจากตัดแค่พื้นหลังของคนออกเท่านั้นเองนะครับ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้นะครับ ภาพธรรมชาตินะครับบังหน้าแทยอนของผมอยู่นะครับ ซึ่งแทยอนของผมนะครับรกร้างด้วยป่าอยู่นะครับ วิธีการเอาป่าออกจากหน้าของแทยอนนะครับ มีขั้นตอนง่ายๆดังนี้ครับ ให้เราไปคลิกที่รูปภาพธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับ จากนั้นให้เราไปคลิกตรง add layer mask ตรงนี้ 1 ครั้ง เมื่อเราคลิกเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาที่ด้านซ้ายมือสุดครับ มันจะมีตรง stroke สี ให้เราเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีดำนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสีอื่น ก็ขอให้แนะนำนะครับ ปรับเป็นสีดำซะนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปตรงที่บัตรครับ ตรงนี้ครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ จากนั้นให้เราไปเลือกหัวแปรงนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกหัวแปรงที่เป็นแบบฟุ้งๆแบบนี้นะครับ ฟุ้งๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับของผมใช้ได้หมดเลยนะครับ ในการเลือกนะครับ ผมจะเลือกเอาหัวแปรงตรงนี้นะครับ แล้วก็มาระบายตรงที่หน้าของแทยอนของผมนะครับ ถ้าหัวแปรงมันเล็กนะครับ ให้เรานะครับไปขยายตรงคีย์ลัดนะครับ ก็คือก้ามปูปิดนะครับ ตรงลอลิงนั่นแหละครับ ลองเบิ่งตรงลอลิงครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเรากดก้ามปูเปิดนะครับ มันจะเป็นการปรับให้เล็กลงนะครับ ก็ลองเล่นดูนะครับใช้คีย์ลัดดูเนาะเมื่อเสร็จแล้วนะครับ วิธีต่อไปนะครับ จะเป็นการปรับเฉดสีนะครับ ปรับให้มันเป็นเหมือนกราฟิก มันมีกราฟิกในตัวนะครับ วิธีการทำนะครับ ให้เราไปคลิกตรงภาพธรรมชาตินะครับ แต่ถ้าเราไปคลิกตรง Layer Mask ตรงนี้นะครับ มันจะไม่ได้นะครับ ให้เรามาปรับตรงภาพธรรมชาติตรงนี้นะครับ จากนั้นไปที่คำว่า Image ครับ เลือก Adjustment นะครับ จากนั้นให้เรามองหา Color Balance นะครับ Color Balance นะครับ มันจะมีอยู่ 3 โหมดเนาะ ตามความเข้าใจของเรานะครับ การปรับเงา ปรับโทนสี mid tone นะครับ แล้วก็ปรับไฮไลท์นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ให้เราปรับตามใจชอบเลยครับว่าเราชอบสีไหนเราก็ปรับเลยนะครับ เมื่อปรับเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโอเคเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับในการทำภาพ Double Exposure นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับดูนะครับ หรือเราจะเอาเป็นรูปของเรามาก็ได้ครับ แต่ว่าต้องตัดคนให้เนียนนะครับ ถ้าไม่ตัดไม่เนียนนะครับ มันจะเกิดรอยโผล่ขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเราต้องการภาพเนียนๆนะครับ แนะนำนะครับให้ไปถ่ายรูปตรงพื้นหลังข้างหลังที่มันเป็นสีเดียวกันนะครับ อย่างเช่นสีขาว สีน้ำเงิน สีเขียวอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะได้ตัดง่ายกว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe นะครับ แล้วก็กดตรงกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อให้มันแจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปใหม่ๆลงไปนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขนะครับในการทำคลิป